โปรโมชั่นของเซิร์ฟนี้ก็จะมี ห้าสิบ เก้าสิบ ปืน สามร้อย เซตห้าร้อย เซตห้าร้อยนี่โคตรถึกเลยครับสิบตัวลุมยังไม่ตายเลย ส่วนสมัครใหม่ก็จะได้ของไปเล่นประมาณนี้เลย แชร์ห้ากลุ่มก็จะได้ของตัว FiveM ของตกปลา on เวลาก็ตามนี้เลยนะครับ โอ้เกิดมาเต็มเลยวะ ตายหนึ่ง ตายสอง
โอ้เซิร์ฟ
โอ้ยแม็กหมด
หมาสีแมวเอ้ย
ไอ้แย่เอ้ย เต็มเลย
เอาปิดตัว
ทำทำไมไม่อยู่ทำไมไม่อยู่
เสียงยังเสียงกากอยู่เลย
โดนกูหลอยแน่ทำเป็นไม่อยู่ก่อน
กูโค้ง
ตกลงเล่นตัวอะไรเนี่ย
ตายหนึ่ง
ห
โอ้ยกูตายสอง ทำไมมันเดือดกันจังวะ
เฮ้ยระวังความดันขึ้นนะเว้ยขึ้นมากอ่ะ
เฮ้ยมาดักจุดเกิดกันเลยเหรอ
ถ้ารับงาน stream ชั่วโมงละห้าสิบผมฝากไปควายครับ
ดักเกิดแล้วไงวะ ดักเกิดแล้วตายดิ ผมดักเกิดอ่ะเล่นโคตรแย่เลย มึงเล่นแย่จังวะดักเกิดกันอ่ะ แอดมินดูหน่อยเล่นดักเกิดไม่ไหวนะเว้ย
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
จุดเกิดแม่งโดนดักโคตรง่ายอ่ะ นี่ตายไปดี
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
เนี่ยดูจุดเกิดนะมีแค่สองที่ ยิงตรงอุโมงค์เนี่ยเกิดมาแล้วเขาแคมป์ไว้ก็จิบหายแล้วเขาตั้งโลรอ มั่วสุม โอ้มองไม่เห็นโอ้ โอ้มองไม่เห็นนอน ไม่รู้หรอก
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
มันอยู่ในอุโมงค์เต็มเลย จุดเกิดนะไว้ตรงนั้นอะ ตาย ข้างบนก่อนข้างบนก่อน อุ้ย เอาโอ้โหครับหลังเข้าอีก
หมาสีแมว
โอ้ย มาคุมโซนกันแล้ว เฮ้ยเกิดหน้านี่พอดีเลย ตายโอ้ยไม่ตายได้ไงวะ ข้างบนยังมีอยู่อ่ะ
ไหนพี่
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไป
ยุดจุด หลังลอย ตาย
นี่อะไรที่ทำอะไรไป
ยึดจุดไหนวะนะ
ในห้องในห้องไงห้องประตูสองฝั่งนี่แหละ
ในห้องนั่นแหละไอ้จุดเกิดอ่ะไอ้จุดเกิดน่ารักน่ารักอ่ะ
อ๋อ
น่ารักน่ารัก
เตอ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 
เลย
โนคอมเมนต์ครับ
เตอตีเตอตี
ไม่ให้แล้วไม่ให้อะไรอยู่แล้ว
ตาย ตาย โอ้ย
หมาสีแมวเอ้ยฮาแดกดัก
โอ้ย
ไม่มีเงินด้วยนะ
เอ็งจะบ่นทำไมวะเขาทำให้เล่นสนุกก็ดีแล้ว
โอ้ยแม่ในห้องประมาณยี่สิบตัวแอดมินขอระเบิดสองลูกเป็นสตรีมเมอร์ที่เหี้ยมากครับ
จะบูลลี่เขาทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาทำให้เล่นก็บ่นเขาจ้างมาก็
ตาย
แม่ เย้พี่เป็นเมนเหรอพี่ทำไมพี่เดือดจัง เว้ยเลยอ่ะ
กูหา
มึงก็ควรให้กำลังใจดีวะไม่ใช่บูลลี่กันอ่ะ
กูไม่รู้หรอกเป็นอะไรแต่กูทำให้เซิร์ฟหนึ่งแบนได้ตลอดอ่ะ
ปัญญาอ่อน
ไม่ตาย
แข็งทำไมวะ
เอาแม่มึงเหี้ยไปทำภาพไปไอ้สัตว์มา
เท่ครับเท่ครับเท่มาก
ไปทำภาพแค่นี้ต่อไปไอ้สัตว์มา
เท่
โอ้มันรุมสอง
หมาสีแมวเอ้ยฮาแดกดัก
เท่มาก
ไม่รู้นะ
ผมไม่เปลี่ยนพี่พี่ได้ไปเล่นที่ทำเป็นแนวห้าสิบป่ะล่ะ
เอ็งค้างอยู่อ่ะตาย
ใช่ไอ้ที่พี่ได้ไปเล่นที่ผมทำเป็นแนวห้าสิบป่ะล่ะ
เล่นเล่นเล่นอยู่เล่นอยู่
เออน่ะแล้วแล้วมันมันมันเป็นป่ะมันไม่เป็นใช่ป่ะล่ะ
ตาย ไม่เป็นไม่เป็น
เออเพราะผมเหมือนผมไปเปลี่ยน Data ใหม่เปลี่ยนพวกอะไรใหม่แม่งไม่รู้แม่งหัก
มันยิงไม่ตายมันยิงไม่ตายมันเล็งของอยู่ ไอ้ยมันมันหลุดแล้วหรือว่าไม่ไม่ใช่นี่หว่า มันยิงไม่ตายมันยิงไม่ตายถ้ามันเล็งของอยู่อะ ไปอุโมงค์ดีกว่า ว่าว่าไปทางนี้ดีกว่านะทางโน้นทางโน้นมันดัก
ทำไมวะ ทำไมเหลือเยอะวะ
ไม่แน่วางจุดอะไรอย่างนี้
เอ้ยพี่บอยเกิดช้าดิ
มีอะไรต้องแก้อีกเยอะ ตาย เหลืออีกเหลืออีกหนึ่งอยู่บนน้องบังเกอร์ ยิงผิดกันเองว่ะ
เอ้ามีคนอีก
หมาสีแมวเอ้ยฮาแดกดัก
อยู่บนนี่พี่บนหัวพี่
เอาเอาบังเกอร์หมดแน่มึง ตาย โอ้ยมันอยู่นู่นนี่หว่าตั้งแต่ห้าสิบก็ถึกอยู่นะ ถ้าไม่ <coughs> ต้องเน้นยิงหัว
ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้ครับ
เลขเลขเลข
โอ้ของรีอีก
ไม่ไหว
เขาเขาเขาปิดตอนไหนไอ้ที่ได้ที่จุดอะ
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
ใช่เหรอ จบตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้
อ๋อบังเกอร์มันหมดมันตายแน่
นี่นี่
ตาย
มาตายแล้วมาตายแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมาเนี่ยว่ะเฮ้ยปั๊มยาไม่ติด
เฮ้ยมึงหาตี้ดิเพื่อนหาตี้
ตาย โอ้โหหลังหลอย ตาย
พี่แดงวิ่งมาหลังพี่วิ่งมาแล้ว
โอ้ย <laughs> เยอะจังวะ
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
โอ้ ย เกิดมาโปรเทคก็หมดแล้ว ไอ้หนุ่มไฟเอ็มไปไหนแล้ววะ
เนี่ยไอ้สม ไอ้หนุ่มไปเอ็มสม
โอ้หนุ่มไฟเอ็มนี่สอง มาด้วยไอ้หนุ่มไฟเอ็ม ตายดิหนุ่มไฟเอ็ม
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดก
โอ้โห เล่นอย่างนี้ก็ได้วะ ล่าแม่ง อ่ากระโดดกระโดดไม่ไปกระโดดไม่ไปมึงโดนรวบแน่ โดนรวบแน่ ในสามสองหนึ่ง ตาย โอ้ยโอ้ยหลังเหรอ
เอ้ยเจ๊เอ้ยเอ้ยมาเอาเซตอะไรลงมาเซต
หมาสีแมวเอ้ยห้า
เอือ
สี่ดูดิ
แดกดัก
เฮ้ยเดี๋ยว มันมันเล่นเซตใหญ่เหรอมีมีดอะไรด้วย ไม่ตาย ตาย
น่าจะพี่
เฮ้ยเซตอะไรมีมีดด้วยอ่ะ
ไอ้ฮัลโหลนี่ไม่ไม่มีข้อกำหนดไม่มีอะไรเหรอเล่นเล่นมั่วตัวได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เล่นแนวเกราะเหล็กปั๊มยาไม่ค่อยถูกจังหวะ ปิ้งปองหลอยไอ้หนุ่มไฟเอ็มตาย ข้างข้างในมีเฮ้ยเซตเซตใหญ่
พี่พี่ถอยพี่ถอยดิ
เหมือนเซตใหญ่เซตใหญ่เซตใหญ่ตัวคาคาชิอะ เล่นเซตใหญ่เหรอน้อง
ไม่ใช่ได้แต่ไม่รู้อ่ะ
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
นี่ไง เซตใหญ่จริงด้วย นี่ตายดีเก็บสอง นิ่มๆวิ่งไปไหนหนุ่ม
แม่งไม่รู้จักแม่งไม่รู้จักบางแซกไงเล่นวงแหวนแล้วมันทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ เข้ามาก็ไม่ได้ไปไปเช็คอะไร
แอดมินไม่แอดแอดแอดมินไม่บอกกูเดี๋ยวกูก็เซ็ตหยอให้หรอกไม่บอก
ใจเย็น เล่นเซตใหญ่ไม่พออ่ะโอ้โห ยังไงหนุ่มไฟเอ็มมึงกับกูอีกแล้วนะ
หมาสีแมวเอ้
เอื้อ
ไอ้หนุ่มไฟเอ็มมันเซ็งจนท้อ
ยห้าแดกดับ
ไอ้หนุ่มไฟเอ็ม มึงมึงตายมึงตาย ตายกูว่าตาย ไอ้โลมันเยอะจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยผมจะไหนเนี่ยเขาอะ
กูแบบได้โล่
เรียบร้อยมึงโดนลูกน้องกูหลอย มองไม่เห็นวะ อยู่ไหนวะ มอง
ไอ้หนุ่มทรงเจ๊งมันเซ็งจนท้อนักข่าว
สวย
มันก็
ยิงยิงโดนใคร
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดับ
โอ้
ได้โล่สองใบนะใบอาหาร
มันมันน่าจะได้กล่องด้วยเปล่า
กล่องอะไรพี่โอ้โหกล่องมันค้าไม่เหรอ
อ้าวของคราฟอ่ะ
ดูดิกดตัวพีอ่ะ
อ๋อ
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดับ
เดี๋ยวไปยึดจุดก่อนจะหมดเวลาแล้ว เราจะได้อยู่ตรงเราต้องเข้าไปตรงนั้นสุดท้ายไง ลงก็ลงมา
สวยลูกน้อง เฮ้ยมันเอามาจากไหนเกินวะ หรือว่ามันเป็นเซตฟาร์ม
ตีมาตีมากูแปะ
ห้าแดกดับ
ร้อยเลย
เฮ้ยมันรู้ดีจังวะ
โอเค
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดับ
พวกผม อะไรอ่ะเฮ้ยเอามาตบอ่ะ
ถ่ายเลยกูตายอ่ะ ค้างด้วย เอาเอาเอาเกือบแตกนะ
พี่กดพี่กดสลับไปอ่ะ กดสลับไปแบบว่า แตกหนึ่งโอ้แต่พี่กดสลับอ่ะกดกดสลับอาหารแล้วก็ช่องช่องช่องกล่องอ่ะกดสลับฝั่งกันไปสลับมาช่องเอาช่องช่องกล่องอาหารช่องอาหารกับช่องเนี่ยแล้วพี่ก็กดอ่ะมันจะไม่ค้างไว้พี่พี่ลองดูดิ
เดี๋ยวเรา
ผมทำแล้วแม่งไม่ค้างว่ะไม่ค้างเลย ช่องอาหารกับช่องไอ้นั่นอ่ะช่องอาหารกับช่องที่แบบกล่องอ่ะช่องยากดสลับไปกดเปลี่ยนช่องแล้วกดสลับไป
เฮ้ยมันไม่ตาย วางลังส่วนกู รอมาในหนุ่มสองเชง
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดับ
โอ้ย
เกี่ยวจ้ะ พี่เพื่อนพี่ผมยังโดนเตะเลย
สองนาทีสองนาทีไปเร็วพี่แจ็ควิ่งตรงเลยวิ่งตรงเลยวิ่งตรงเลยตรงเลยทัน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 พี่ไปไงแล้วก็วิ่งขึ้นข้างบน
ข้างในข้างในแม่งมีคาชีเต็มเลยหน่อย มันเล่นเซตโกงฝ่า เล่นเซตโกงฝ่าจะชนะยังไงวะ
ไอ้ถึงอะไรเตะนะ
โกงฝ่าไม่พอคนเยอะฝ่าด้วย
เกิดหน้าห้องเลยเกิดหน้าห้องเลยเกิดหน้า
นั่นน่ะเฮียเฮียเอวีป่ะ ใช่ เนี่ยเนี่ยไอ้หกสูงข้างในเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ย
บางเข้ามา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 
เฮ้ยคนรู้แตกนะ ผมนะ ไอ้
โอ้เต็มเลย
ห้าแดกดัก
ไอ้เหี้ย โคตรเต็มห้องอ่ะ
เอาแบบเอาไปคนเตะนะ
ไม่ทำไมทำไมไม่เล่นเซตเท่ากันวะ
ไอ้หน้าสี่เตะไอ้
เอาของที่แบบของถึกกว่าแรงกว่ามาอย่างงี้แล้วแคมป์จุดอีก
ไอ้สามห้าเลยแอมเอาดิเกียร์ดิตาย นี่เนี่ยเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
ถ่ายรูปละถ่ายรูปละ
ตายหนึ่ง
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
เออ
เนี่ย
นี่
เต็มเลยแอดมินแอดมิน
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
เฮ้ยเซตใหญ่เซตใหญ่
เอาเส้นใหญ่ก่อนเนาะ
กูไม่รู้ว่ากูยิงพวกมึงก่อนอะ
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
เอื้อ แย่ว่ะ นี่หลอยแม่ง
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
โอ้
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
อืม
มันเสียงมันแปลกนะพี่แจ๊คนะเสียงมันแบบอื้ออะแบบเสียงเสียงมันพูดเสียงมันฟังอื้อ
อืม ตายสอง
เฮ้ยมึงเรียนเพื่ออะไรวะ
เอา
ที่ stream อยู่
เซ็มเซ็มเซ็มเป็นไง
เอาเราอยู่
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
โอ้
สอง
โหมันยิงนัดเดียวตาย
ไอ้พวกแถวแรก
ยิงไม่เข้าเลย
สี่ครับสี่เฮ้ยไอ้สองตัว
เฮ้ยไอ้สองไอ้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 
ไอ้สองตี แกน
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
ไอ้ไอ้ไอ้สองตัวนี้เล่นเล่นที่อะไรเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยไม่เห็น
ดัง
เฮ้ยกูรับตีพวกมึงได้เหรอ
ตายแน่มันตายแน่มันตายแน่แน่
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
เออกลัวตาย ดูของโคตรโกงอ่ะ
เอ็งเข้ามาดูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปดูเอ้ยมันเชื่อมทางไหน
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
ดูดิ
อ่าใช่ใช่ใช่ผมก็เลยได้บอกไป
ใช่
ใช่ไง ตอนแรกผมก็นึกว่าแอดมินแม่งปรับ skill ตัวละครผมลงไอ้เหี้ย แตกแตกแน่นอนแตกแน่นอน
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดกดัก
ไม่รู้
ตอนที่นั่งโต๊ะปกติอ่ะ
ติดอะไรวะนะ
ตีมาตีมายิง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  ตีมาตีมาไอ
ตายตายคนตีตาย เออไม่ตาย
จำจีจำจีจำจีหัวตี
เฮ้ยเดี๋ยวกูนำเอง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 
อย่าไป
มันไม่ได้ยิง
อย่าไป
เอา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 
อย่าไป โอ้
เฮ้ยมึงมึงไม่เคยเห็นดำเมืองทองไงดำเมืองทองอ่ะพ่อบ้านเฮ้ยนอนดิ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  กูบอกให้พวกมึงมาตั้งแต่แรกแล้วกูบอกให้พวกมึงมา
ยิงไม่เข้าเลยเหรอ
กูบอกให้พวกมึงมาทำไมไม่มาเมื่อกี้
มึงคิดดูไอ้เหี้ยลุมยิงกันกี่คนยังไม่ตายไอ้เหี้ย
ไม่ทำไมพวกมึงไม่มากันเมื่อกี้
ยิงตัวไม่เข้ากูว่าเติมเย็นอ่ะ
กูว่านะเว้ยไอ้เหี้ยเปิดเลือดแตกไอ้สัตว์ก่อนดิสอ่ะ
แล้วแล้วทำไมเมื่อกี้คือไม่มากันจะยืนชนะทำไม ไปดิสดีกว่าไปดิสดีกว่าไอ้เหี้ยไปตามพวกไอ้ไอ้เมื่อคอดำดีกว่า
ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า